ฆ่ามันให้มันบัฟก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไม่ได้บัฟ
พูดดิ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 
มันพูดไม่เป็นหรอก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียงดังเป็นเหี้ยอะไรเบาหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ยเต็มปากไม่เป็นไรกูมอบ
เมื่อกี้นี่อะไรวะ
กูมอบไม่เป็นไร
ไม่ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรมันอะมันเลื้อนอะไรของมันอะกูอยากรู้ว่าไอ้สัตว์มึงเพี้ยนมึงกระลื้นเหรอไอ้เหี้ยมึงร้อนวิชาไอ้สัตว์ยังมีบทว่างั้นฟังแม่งแรปแล้วกูท้อไอ้สัตว์คุย
ตายตายแล้ว
เหี้ยแรปเหี้ยก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์กระจอกมากครับไอ้เหี้ย
มึงแต่จะมีบทมาโดนกูตบตกไปส่งมึงกลับไปชนบทให้มึงไปท่องบทไทยคือหน้ามันสกปรกมันตกกระจกและตกใจและของมึงมันยังกระโปรงมันอยู่ในหมวกกันโหลกไงมึงต้องบอกว่าแรปสดพอแรปจดก็เหมือนกันคือมึงแรปได้คนตลกกูขอไม่แรปเหมือนมันมึงกระจอกไปเต็มระบบคนตอนมึงแรปมึงสั่งยังไงมึงฟังในไอ้กระโปรงความโหดแล้วต่างกันมีแค่ตัวประกอบมึงจะมาเสือกออกซีแม่งบอกว่าหีได้หลอกมาดูกูหลอกเปิดซิงสันดานบลูอีดอกเราไม่ได้นอนเกาะตีแล้วยังไงให้ดูกระจอกเนี่ยมึงลองมาบอกทีMV มันก็ทุเรศใส่เชี่ยมึงลบเถอะพอมึงอยู่เมฆไม่มีสิทธิ์จะได้เกิดแม่งมันหนีจากประเทศมาโดนกูด่าจะหีระเบิดแล้วทำมึงแล้วได้คนทุเรศสั่งมึงกลับไปแวนเถอะคือกูรู้ไม่เคยจะผ่อนมึงไม่ต้องถามทำไงเพลงมึงมาปล่อยจะออกกูฟังแล้วทรมานใจให้เลยขอว่ายอมมึงเอาไปช่วยดำใจเรื่องแรปมันควรจะพอกูจะมึงออกวงการไปเย็ดแม่งมาโดนกูสอนมึงเลิกหอนได้ยังเสือกอยากจะลองหอนเลยกูกระทืบยกลังถ้ามึงไม่สั่นเดี๋ยวกูถอนมึงถามหมอพร้อมยังขอหนึ่งกูให้มึงสองกูให้มึงทำมาพร้อมกันคือมึงยังไม่สุดมึงควรจะหยุดดีกว่าเสียงมึงก็จะถุนมาเสียงหีตีดักแรปมันยังกระตุกกูฟังหมาดีหวันและลังกูรวมมันก็กระสุนมึงสู้ไม่ได้กูกินขาดไอ้เหี้ยและหน้ามึงเหมือนตั้งดาวมึงอย่ามาบอกว่าไทยแลนด์ฉายาเด็กแว้นตัวเลื้อนทีมชาติที่มันไม่มีใครแซงและแม่มึงตายคาบ้านมาโดนยายหีที่ชายแดนช่วยดูระดับก่อนดีสบ้างเพราะกูฟังเพลงมึงแล้วกูอายแทนไอ้เหี้ย ไอ้โหลไอ้ชายมึงปัญญาอ่อนเหี้ยมึงไว้สัตว์นี่ไม่เต็มร้องว่ากูไปด่ามึงเฉยเลยมึงเอ๋ยเหี้ยมึงไอ้เพี้ยนนะไอ้เหี้ยไม่เต็มไอ้สัตว์บ้านะบ้านะเดี๋ยวกูต่อยหน้าแหกเย็ดแม่ คุยเอาเรื่องเหี้ย M6 ฮะ จะแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดปิดแล้วเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพียงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนจะแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอ่ะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดปิดแล้วเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพียงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนคือมึงไม่มีเลยดีไม่ต้องโม้ไม่ต้องพูดอ่ะปากมึงก็ส้นตีนนะคุยโม้ก็คุยไปลูดอ่ะเอาขิงไปแดกกระโจกไม่ต้องมาโพสมาชนในลูกก็แกมึงอ่อนทำได้แค่โม้ไม่แค่น้ำลายไม่แค่น้ำมูกอ่ะมึงดิดกูได้แค่นี้มึงคงจะรู้ว่าคนละชั้นไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตีและเส้นตรงนี้มึงอย่ามาล้ำอ่ะอย่าอ้างอย่างงู้นอย่างนี้ระวังที่บอกมึงจะได้ช้ำมึงทำเป็นมึนไม่รู้ไม่ชี้หน้าได้หีได้โดนกูย้ำอ่ะและนางปัญญาอ่อนกูว่ามึงคงจะติ๊งต้องอ่ะแรปมึงคงกระจอกไม่ต้องมาเสิร์ฟเป็นฮิปฮอปรามมึงกิ๊กก๊อกคำศัพท์กูพลิกร็อกมึงดิดกูได้แค่นี้ไม่ต้องกระแดะมาดิดน้องอ่ะคนฟังก็รู้ดีมึงกับกูมันต่างระดับอ่ะเห็นทำกันมาเป็นปีกูอยากจะอ้วนแล้วไหวสัตว์แค่ไม่มึงยังไม่มีกูเห็นมึงอัดในโทรศัพท์เพลงนี้กูขอแค่2 นาทีกูแดกมึงเกลี้ยงแล้วไหวสัตว์ไอ้เคียกูควรจะแก๊งไงจะแม่กูนายเอ็กกูมีแต่เพื่อนแท้อยู่ no no fake ไอ้สัตว์ของเพื่อนปลอมเลิกลงเลิกเก๊กในจังหวะที่พวกคองให้มึงยกกันมาทั้งเซตอะตัวไหนที่บอกว่าสุดก็ให้มึงยกกันมาทั้งโซนอะสงครามกำลังสนุกกูพร้อมจะบวกกูพร้อมกระโจนแต่ตายกูแม่งกระตุกแล้วไฟในตัวมันลุกมาชนและเพลงนี้กูไม่สะดุดกูเลยด่าพ่องผ่านลำโพงอะแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดปิดแล้วเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอนยังแม่กูว่ามึงหลอนนะไอ้เชี่ยกูให้มึงสองอะอยู่ดีๆไม่ชอบมึงเสร็จจะเข้ามาลองของปิดปิดแล้วเลิกหอนไอ้สัตว์ถือว่ากูขอเพลงมึงโคตรทุเรศกูฟังแล้วโคตรหลอน
จัดเฮียดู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 เฮียของเยอะจัด นี่ไงมึงโดนเพื่อนกูน้องไอ้เฮีย
โอ้ย